อยากจะซื้อพรมปูพื้นรถยนต์แบบนี้นะครับ แต่ว่ากลัวสินค้าไม่ตรงปก กลัวสินค้าไม่ตรงรุ่น และที่สำคัญนะครับ กลัวตัดเย็บมาแล้วมันไม่เข้ารูป มันไม่ตรงรุ่นตามที่เราต้องการนะครับ แนะนำให้ซื้อตามรุ่นตามตะกร้าที่เขาปักไว้ให้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Toyota Fortuner นะครับ ให้เราเลือกช่วงรถยนต์นะครับ รุ่นเก่าเนี่ยจะมีตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2015 นะครับ ส่วนรุ่นใหม่ก็จะมีตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบันนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการซื้อพรมเสริมใยดักฝุ่นนะครับ ก็เลือกใช้พรมปูพื้นรถยนต์เสริมใยดักฝุ่นเข้ามานะครับ ส่วนใครต้องการแค่พรม 6D นะครับ ก็เลือกเฉพาะสีพรม 6D เข้ามานะครับ เป็นงานตัดเย็บเข้ารูปตรงรุ่นนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 7 ชิ้นนะครับ คอนเฟิร์มเลยนะครับว่างานพรมปูพื้นรถยนต์ 6D แบบนี้นะครับ ปูเต็มคันรถแน่นอนนะครับ ปูตั้งแต่หน้ารถนะครับ จนถึงท้ายรถเลยนะครับ ตัวพรมนะครับเขาทำจากหนัง PU นะครับ เสริมด้วยโฟม XPE นะครับทำให้พรมปูพื้นรถยนต์เนี่ยมีความหนา 13 มิลแบบนี้นะครับ ด้านข้างจะมีกระเป๋าให้นะครับ เอาไว้เหน็บโทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่เหรียญใส่เอกสารต่างๆได้หมดนะครับสำหรับกระเป๋าด้านข้างแบบนี้นะฮะสำหรับช่วงโปรโมชั่นนะครับก็จะมีของแถมเป็นปลอกหุ้ม belt แบบนี้ให้ 1 คู่นะครับ